สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะสำหรับคนรอรักเก่า ประจำเดือนเมษายนนี้นะคะ ว่าคนเก่าเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะกลับมาไหมนะคะ เขาคิดยังไงกับเราบ้าง เขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับเรา และสถานการณ์ต่างๆนะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ สถานการณ์นะคะ ชาวพฤษภ ที่รอรักเก่านะคะ สถานการณ์ความรักนะคะ เป็นยังไงบ้าง เดือนเมษาเดท นะคะ การเลิกลานั่นแหละที่ยังฝังใจและคุณรู้สึกว่าคุณยังอยากกลับไปหาคนเก่าเพราะคุณคิดถึงเขานะคะ คุณคิดถึงเขา และคุณก็ยังมีความหวังและคุณก็ยังรอเสมอ 6ไม้เท้านะคะ คุณรอเสมอ คุณมีความเชื่อมั่นมีความแบบ รู้สึกแบบชัดเจนมากเลยว่ายังไงก็จะได้กลับมา ไม่ว่าจะ ในเวลาอันใกล้หรือไกลอีกนานแค่ไหนยังไงก็ต้องมีข่าวหรือว่าอาจจะได้คุยกันหรืออะไรสักอย่างเกี่ยวกับคนเก่าแน่ๆนะคะ ต่อไปค่ะสถานการณ์ คนรักเก่าของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง Judgment 7 ดาบ Queen of Pentacles 3 เหรียญ Ace of Swords นะคะ เขามีคนคุยอยู่ค่ะ แต่เป็นคนคุยที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ที่ทำความรู้จักกัน คุยกัน ศึกษา นิสัยใจคอนู่นนู่นนี่นะคะ แต่ว่าเขายังไม่คิดที่จะเริ่มต้นในลักษณะของความสัมพันธ์ นะ แต่ก็มีส่อง มีแอบส่องแอบดูเกี่ยวกับคุณบ้างเหมือนกันนะ แอบส่องแอบดูนะคะ แอบสืบ เขาก็อยากจะรู้แหละว่าคุณเป็นไงบ้างอะ ต่อไปนะคะ ความรู้สึก เขารู้สึกยังไงกับคุณ 10 ดาบ ทำไมอะ มันยังฝังใจอะ เขายังฮีลลิ่งตัวเองไม่ได้นะคะ เกี่ยวกับคุณ ไม่ว่าจะความเสียใจที่คุณเคยทำให้เขาเจ็บ หรือเขาเคยทำให้คุณเจ็บก็ตามนะคะ แฮงแมน เขารู้สึกว่าเขาทำอะไรไม่ได้ เขาทำอะไรไม่ได้กับความสัมพันธ์ตรงนี้ Lovers ขอดูหน่อย โอเค เขายังรักคุณอยู่ค่ะ แต่เป็น feeling ของความรู้สึกที่แบบ ทั้งรักทั้งเจ็บ นึกออกปะ ทั้งรักทั้งเจ็บนะคะ ต่อไปคุณรู้สึกยังไงกับเขา พฤษภ The Fool นะคะ The Moon High Priestess 5 ดาบ ก็ไม่ลืม ไม่เคยลืมช่วงเวลา แล้วก็ยังรอ แล้วก็ยังหวัง แล้วก็รู้สึกว่า ยังอยากให้เขากลับมาเป็นความสัมพันธ์อยากให้กลับมาคบกันเหมือนเดิม แต่ณตอนนี้ความรู้สึกที่ทำได้ก็คือว่า ก็คือรู้สึกลึกๆอยู่ข้างในจิตใจนะคะ อยู่ข้างในจิตใจ คุณพยายามปล่อยวางอยู่หลายครั้งแต่มันก็ทำไม่ได้ เหมือนคุณรู้ เหมือนคุณมีเซนส์อะไรสักอย่างหนึ่งอะเกี่ยวกับคนคนนี้ว่ายังไงเขาก็ต้องกลับมา ถ้าไม่ใช่เดือนนี้ ก็สักปีหนึ่งนะคะ ปีหรือ2ปีหรือแล้วแต่ ไม่ว่ามันจะนานแค่ไหนนะคะ ยังไงเขาก็ต้องกลับมา คุณเซนส์ค่อนข้างที่จะชัดมากนะคะ เซนส์ของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนมาก เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ The Star Ace of Swords Knight of Swords เหมือนเขายังยอมรับ ความจริงอะไรหลายๆอย่างไม่ได้นะคะ เขาก็ยังมีความหวังเหมือนกันว่า อาจจะได้กลับมา ถ้าไม่คบก็อย่างน้อยก็อาจจะได้คุยกันอะไรแบบนี้ค่ะว่าโอเคเป็นยังไงสบายดีหรือเปล่าเป็นยังไงบ้างนู่นนั่นนี่อะไรก็ว่าไปจิปาถะ นะคะ แล้วเขาก็ยังรู้สึกเสียใจอยู่นะ กับ การที่ต้องเลิกกันกับคุณ นะคะ บางคนเนี่ยเลิกกันไปเหมือนกับว่า เหมือนเขาไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดจริงๆแล้วไอ้การไม่ได้แสดงออกอะ รักนะแต่ไม่แสดงออกเจ็บนะแต่ไม่แสดงออกเหมือนกัน10ดาบคู่กับ Emperor นะคะ ไม่แสดงออก เก็บความรู้สึกแต่เสียใจไหมเสียใจคิดถึงไหมคิดถึงมันก็สับสนแต่เขารู้สึกว่าไอ้ปัญหาหลายๆอย่าง มันยังผ่านไปไม่ได้มันอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยอาจจะไม่ใช่เดือนนี้ที่จะกลับมานะคะแต่ว่าก็มีเกณฑ์ ที่ดีนะคะผลเนี่ย ขอตัดสินว่าน่าจะเป็นในด้านบวกนะคะ อย่างน้อยเขาก็ยังรู้สึกกับเราอยู่ มันก็ยังมีหวังอะเนาะ ไพ่สรุปนะคะ9เหรียญ7ดาบนะคะโสดๆไปก่อนนะคะแอบส่องแอบดูเกี่ยวกับคนเก่ารอคอยคาดหวังบางคนนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อกับคนเก่านะคะที่เขาก็ยังไม่ลืมเราแล้วเขาก็ยังคิดถึงเราอย่างนี้แหละThe World นะคะแต่ว่าการกลับมาเนี่ยอาจจะไม่ได้กลับมาคบนะคะอาจจะเป็นในลักษณะของความเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นใยความผูกพันที่เคยมีความห่วงใยที่มีอะไรอย่างเงี้ยในลักษณะของมิตรนะคะของมิตร ต่อไป ไพ่ความรักนะคะ Wedding Make the effort Attraction อาจจะต้องเป็นตัวเราอะเป็นฝ่าย move เข้าไป เป็นฝ่ายเข้าไปนะคะ บางคนในที่นี้มีการแต่งงานมาก่อน แล้วก็ เลิกลากันไปนะคะ แต่ด้วยความผูกพันด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะ แล้วก็การที่เขารู้ว่าไม่มีคุณเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ได้รู้ว่าตัวเองอะ ก็รักคุณนะคะ รักคุณแล้วก็รัก อะ รักมากในระดับหนึ่ง แต่ว่าอาจจะคิดช้าเกินไปหรือรู้สึกช้าไปสักนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไร แต่มันก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีเนาะ ทิศทางที่ดี อ่ะ ต่อไปค่ะ 12 ราศีค่ะ มาเปิดไพ่ 12 ราศีนะคะ ราศีใด มีเกณฑ์กลับมาบ้างนะคะ หรือไพ่จะสื่ออะไรกับคุณ เราเริ่มด้วยเมษก่อนนะคะ เมษจะกลับมาหาพฤษภไหม Tower Queen of Swords 10 ถ้วย Page of Pentacles Lovers เขามีความรักครั้งใหม่ไปแล้วนะคะ กับคนใหม่ คุณอาจจะได้ข่าว อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขาเหมือนกัน เกี่ยวกับตัวเขาตรงนี้ในข้อนี้นะคะ ต่อไป พฤษภ พฤษภกลับมาหาพฤษภไหม The Moon โอ้โห การกลับมาเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมานะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างใจเรา นะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างใจเราเท่าไหร่ คนคนนี้เป็นลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรหรือเป็น past life relationship นะคะ ถึงแม้ว่าไพ่ความรักไม่ขึ้น แต่ก็ไอใบ The Moon กับ6ถ้วยขึ้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางนั้นนะคะ สิ่งที่เราต้องการอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ อย่างเช่น การกลับมาคือเราต้องการให้เขากลับมาคบกัน แต่เขาเนี่ยอาจจะคิดว่า อยากกลับมาแค่แบบคุยกันหรือว่าแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้คิดเหมือนกัน ไม่ได้คิดเหมือนเราอย่างเงี้ย นะคะ แต่โอกาสกลับมามีค่ะ ต่อไปค่ะเมถุน Nine of Wands สองดาบ อยากติดต่ออยากคุยด้วยนะคะ แต่ว่ามันติดเรื่องการบล็อกทางโซเชียลหรือบล็อกทางความรู้สึกหรือไม่กล้าที่จะเจอหน้าหรือไม่กล้าที่จะทักหา อยากจะคุย แต่ไม่กล้าทักหาอะไรอย่างเงี้ยนะ มันมีกำแพงอะไรบางอย่าง อยู่ระหว่างคุณกับเขานะคะทำให้เขายังดูสถานการณ์ไปก่อนเนาะ อาจจะยังไม่ได้กลับมาในช่วงต้นต้นกลางกลางเดือน อาจจะเป็นช่วงปลายเดือนก็เป็นไปได้ในบางคู่นะคะ ต่อไปค่ะ กรกฎ กลับมาไหม Queen of Pentacles The Star Queen of Swords คือตอนนี้ เขามีคนเข้ามาชอบมาจีบมาพัวพันนะคะ ค่อนข้างเยอะนะ อาจจะมี2คนขึ้นไปนะคะ ทำให้เขาเนี่ยไม่ได้ไปโฟกัสหรือหันมา นึกถึงเกี่ยวกับความรักครั้งเก่านะคะ ต่อไปค่ะ สิงห์ สิงห์จะกลับมาไหม แปดเหรียญ พยายามมุ่งหน้านะคะ มุ่งหน้าไปข้างหน้านะคะ move on นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีกำแพง มันมีอุปสรรคที่ยากที่จะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง บวกกับว่าเขาเนี่ยได้เจอกับคนใหม่นะคะ คนใหม่ที่ถูกใจ มีคนเข้ามาจีบ หรือเขาอาจจะไปจีบ คนนั้นนะคะ ต่อไปค่ะกัน กลับมาไหมคะ Ace of Wands Magician Page of Cups 5 ดาบ มองว่ายังไม่กลับนะคะ มองว่ายังไม่กลับ คิดที่จะกลับเหมือนกัน แค่นึกถึงอะ นึกถึง แต่ก็ยังสองจิตสองใจ ก็ยังโลเลก็มองว่าเขาอะมีคนที่คุยอยู่ณปัจจุบันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็นึกถึงเราด้วยเหมือนกัน ต่อไปค่ะ ตุล ตุลกลับมาหาพฤษภไหม 8 เหรียญ Page of Swords นะคะ 7ไม้เท้า 10 ไม้เท้า กลับยากอะค่ะ กลับยากเลย เขา อึดอัดหนักใจหลายๆส่วนนะคะ ที่จะกลับมาด้วย บวกกับว่าภาระหรืออะไรหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ ที่เด่นมากๆเลย ที่เขาต้องโฟกัสณจุดนั้นนะ เขาไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักอะไรมากมาย ถ้าที่มีก็คือแค่คุยเป็นแบบคนคุยเท่านั้นนะคะ ต่อไป พิจิกค่ะ พิจิกกลับมาหาพฤษภไหมคะ 8 ถ้วยหันหลังไปแล้ว แล้วยังไง จะหันหน้ามาไหม การกลับมาของเขานะคะ ก็มีโอกาสที่จะกลับมาแต่เป็นลักษณะที่ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ จะมีเกณฑ์การทะเลาะกัน คือกลับมาคุยคุยคุย แล้วก็ทะเลาะมีปากเสียงความคิดอะไรทุกอย่าง ทะเลาะกันอีกรอบนึงนะคะ ด้วยความที่เขาก็มีตัวเลือกใหม่เหมือนกัน ที่กำลังคุยอยู่ แล้วก็กลับมาหาคุณ ด้วย ผลประโยชน์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไม่ค่อยดีกับคุณเท่าไหร่ มันไม่ใช่ความรัก มันไม่ได้กลับมาว่าเพราะรัก แต่กลับมาเพราะ ความต้องการอะไรบางอย่างนะคะ ถ้ากลับมาแบบเนี้ยอย่ากลับเลย จริงๆ อันนี้รู้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าวันที่อัดคลิป ราศีเมษกับสิงห์อะค่ะ อัดเสร็จปุ๊บ แกะโทรศัพท์ออกมา เห็นแชทแฟนเก่าทักมานะคะ แต่มันมาอย่างเชิงเฉย มาอย่างนั้นอะ มันจะทำให้เรายิ่งเจ็บเข้าไปอีก เจ็บแล้วก็สับสน นะคะ ทำตัวไม่ถูกต้องยังไงล่ะ มันก็ไม่โอเคเท่าไหร่หรอกถ้ากลับมาอย่างนั้นอะ ใช่ไหมทุกคน ต่อไปนะคะ ธนู Empress King of Cup เหมือนเขามองไปข้างหน้าแล้วอะ move on แล้ว นิ่งนะคะ ไม่คิดหรือรู้สึกหรืออะไรที่จะกลับมาหาเรานะคะ เจ็ดไม้เท้าขึ้นบ่อยมากเลยสำหรับเซตคนรอรักเก่า ประจำเดือนเมษา อุปสรรคที่จะกลับมา หรือเป็นเกี่ยวกับอุปสรรค เกี่ยวกับคนรอบข้าง แคร์คนข้างๆ รอบข้าง อาจจะไม่สนับสนุนหรืออาจจะไม่ชอบพอที่จะให้กลับมาประมาณนั้นน่ะ จะเยอะมากนะคะ เยอะเยอะ เยอะค่ะ ต่อไปมังกร Justice 5 เหรียญ 7 ดาบ เขาส่องเราอยู่ค่ะ ขอดู 5 เหรียญหน่อย จะกลับมาใช่ไหม กลับมาแต่ในลักษณะของ ความรู้สึกดีๆ ความห่วงใย มันไม่ใช่การกลับมาคบกันนะคะ ยังไม่ได้กลับมาแบบลักษณะนั้นนะ ธนูแล้วใช่ไหม มังกร กลับมาไหมคะ 6 เหรียญ เขาก็มีคนคุยอยู่นะ แล้วก็เหมือนกับว่าจะรู้สึกดีกับคนนั้นด้วยนะคะ ความรักที่ผ่านมานะคะ หรือการเลิกลาไปแล้ว มันทำให้เขารู้สึกอึดอัดหนักใจ เขาก็เลยยังไม่อยากที่จะกลับมานะตอนนี้นะคะ พอเจอของใหม่ที่แบบว่า รู้สึกดี อะไรเก่าๆมันก็จะดูแย่ไปในทันที ไม่ว่าเราจะดี ที่ผ่านมาเราจะดีแค่ไหน แต่เมื่อไหร่ที่เขาเจอของใหม่ที่ถูกใจ แต่ของที่ถูกใจอะทำให้เขาแบบว่าผิดหวังหรือแบบเสียใจอะ เขาก็จะกลับมามองเห็นคุณค่าและความดีงามของเราในบัดดล เห็นมาหลายหลายแล้วนะ เห็นมาหลายแล้วด้วย นะคะ ต่อไปค่ะกุมนะคะ จะกลับมาไหม Ace of Wands Strength High Priestess นะคะ 10 เหรียญ โอเคค่ะ เขายังไม่กลับมาเพราะว่าเขาเนี่ย น่าจะมีคนใหม่นะคะกำลังคบกำลังดูใจอยู่แต่ในขณะเดียวกันนะคะก็ยังไม่ทิ้งสิ่งเดิมนะคะเขารู้สึกว่าอึดอัดเหมือนกันกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะคุมหลายๆส่วนดังนั้น มันก็เลยทำให้เขารู้สึกแบบไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่ อาจจะมีนอกลู่นอกทางบ้างคุยกับคนนั้นคนนี้บ้างโดยที่ไม่ให้คนรักปัจจุบันเนี่ยได้รู้นะคะเรื่องนั้น ต่อไปมีนนะคะ มีน10ดาบ3ไม้เท้า10เหรียญ7ดาบก็ส่องเรานะ แต่เขาก็รู้สึกว่ามันคล้ายๆ ความรู้สึกเปิดไพ่ความรู้สึกเมื่อกี้ที่ใช้สำหรับอันเนี้ย ทรงเดียวกันเลย นะคะ เขาทำคุณเจ็บคุณทำเขาเจ็บอาจจะด้วยคำพูดหรืออะไรที่แบบว่ามันทิ่มแทงใจอะนะแต่ถามว่าเขายังรู้สึกไงกับคุณก็ยังคิดถึงแหละแอบคิดถึงนะคะ แอบคิดถึง แอบส่องแอบดูแต่เขามีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปแล้วไง ก็เลยไม่สามารถที่จะกลับมาได้นะคะ โอเคครบแล้วนะคะคลิปของชาว พฤษภก็ประมาณนี้นะคะยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ